มืออย่าสั่นเด้อถือกระดาษ เออตอนแรกสั่นมาทันตอนนี้บ่ให้สั่นเด้อให้ถือให้บ่
อย่าอย่าสฟ้าจูบอกไฟผูกบอกไฟยังว่าฟ้าจูจนกระทั่งหมดใจปัญหาเรียบร้อยจังจุดครับ พร้อมนะครับ ฐานที่สี่ไม่เป็นไรนะครับ ขออำนวยอวยชัยให้กับ เจ้าของบั้งไฟสิบล้าน นะครับที่มีจิตศรัทธาที่จัดทำบั้งไฟ สิบล้านให้พี่น้องได้ชมครับ สิบนิ้วยกด้วยเก้าเหนือเกศพระเกศาขอบูชาองค์มหาธาตุผู้ศักดิ์สิทธิ์สำเร็จผลคนย่อย สิ่งที่หมายปองไว้สมใจที่ว่าบาบังไฟสิบล้านท่งเข่าเก่าใจกัน สวยเจ้าท่านองค์พระธาตุนวัดกาเป็นหนทางซองสวัยจุดบั้งไฟในวันนี้ บ่มีไรบ่มีเว้นเดือนเจ็ดเพ็ญเป็นมือแห่แม่หนึ่งครับเพียงแค่จุดสวยไทยให้เบิ่งแง่ฝนเจ้ายาสีแดงให้โหงให้หน้าสวนผูกมูลเพื่อนประชายาทุกส่วนให้มีเงินใส่ พระไพ่ดังกองเป็นเรื่องท้องและท่องเที่ยวเป็นหนึ่งเดียวในโลกลือเรื่องเรื่องบั้งไฟ เป้าไปหลายมันสีเยินเชิญชมบั้งไฟใหญ่ใต้สร้างคนตกแต่งไว้จุดช่วยไทยให้รับเอาองค์พระมหาธาตุผู้ศักดิ์สิทธิ์เอ้ย
พร้อม
ธีระ เตโต เจ้าของบั้งไฟบั้งนี้มอบให้ทีมงานเทพเวลาสร้างสรรค์ เอาละครับฟ้าฝนก็เป็นใจ คล้ายๆกับน้ำ พระพุทธมนต์หลั่งไหลจากฟากฟ้าสู่
ขอเสียงปรบมือให้กับเกียรติภูมิด้วยครับ
ธีระเกตวงศ์ชื่อนี้นะครับขอฝากไว้ในดวงใจของพี่น้องทุกทุกท่าน
ชุดประดับนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆหนึ่งคันนะครับ ประมาณปีโน่นี่แหละครับประมาณนี้หนึ่งคันนะครับ
บั้งนี้จะให้คุณวุฒิชัยอัศจรรย์ ท่านชินกรพันธโคตไปก่อนอย่าเพิ่งดีใจธีระเนตรวงศ์ กำลังตามไปแล้ว